ปอตัวหลุดเลยแล้วทุกคนเนาะ
มันหนูสลับเพ่งเอวพอดีเนาะ
เนาะโอ้
มาแล้ว
บอกโททุกคนเอ้ยลูด มันเป็นแล้วก็เหี่ยวนี่
โอ้โห
เนาะ หมานี่แล้วทุกคนหมานี่แล้ว ในที่สุดก็หมาทุกคน หลางที่สามทุกคนจะได้ถึงจะน้อยก็ภูมิใจทุกคนเอ้ยตัวใหญ่พอได้ตัวน้อยทุกคน โอ้ยกับบ่หามเพิ่นกำลังหามทุกคนเอ้ย
ได้หามอีกแล้วเท่านั้นแหละฝ่ายใหญ่เนาะ
เสียดายจะบ่ได้ตัวใหญ่เฮือหามมาแล้ว
โอ้บักน้อยโลนะ
มันเพิ่มเลิศนะ สีจืดจางพอเนาะตึม
โชคเล็กเขาว่าโชคเล็ก
สีจิตลอย ขอกราบทักทายสวัสดี FC และผู้ติดตามพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ก็พาทีมงานมายามกับดักอีกทุกคน มาห่ำ แล้วก็ บ่ทอนทุกคน มาห่ำไปยามกับดักเขาเจ้ามาว่านี่บ่ถือทุกคนนะถืออันตัวเก่งตัวนึงแต่ว่ามันบ่ยักทุกคน มื้อนี้ผัด คอยมายามแล้วสิพาทีมงานมายามวันนี้ทุกคนมายามกัน เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูง เหวค่อยลายทุกคนอัน มาห่ำไปก็ได้ยินเสียงอันโตเก่งโพเมื่อคืนนี้ทุกคน เสียงเหวแล้วก็ยันว่าหมูถือแล้วมันดีนนะ ยันโตเก่งดีแล้วมันโพทุกคน แล้วก็ไปโละกับ บ่ทอนก็ เห็นอันห้อยหมูทุกคนลงเสียงเหวค่อยฮะคืนนี้นะ ก็เลย มีความมั่นใจสูงนะก็สิพยายามทุกคนเนอะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานทุกคน บ่ทอนกับ บ่หามตำลังทุกคน ก็ยังก่อน ตอนนี้ก็กำลัง สิลงผู้ทุกคนลงหอดน เหวอยู่ทุกคน เดี๋ยวเลิกก็ไปลุ้นกันทุกคนเนอะ หมานหรือบ่รักด่างแรกทุกคน โบราณจะคือแต่เฮ็ดทุกคนเอาหลัง เพิ่มบ่ตองโป๊กกินบ่ตองทุกคน อ่ะทุกคน หมดโซนหนึ่งคนยังสามหมดนี่คนยังสามโซน อย่าหมดแล้วโซนหนึ่งดอนถือหมูน้อยฮะก้อนนี่ หมูมีห้อยมาเลยทุกคนก็ยังอีกสามโซนทุกคน หอดโซนที่สองทุกคน โซนที่สองก็บ่ถือทุกคนบ่เห็นห้อยเลย หมูเตอผ่านหำว่าเห็น เฮาโซนมันขึ้นว่านนี่น่ะว่าลงมาซึ้งนี่แต่ว่า พอว่าเฝนเฟิกเมื่อคืนนี้มันบ่เฮาทุกคนก็คิดว่ามันต้องถือแหวมันจึงบ่เฮาโซนมันทุกคน มายามมันบ่ทันถือทุกคนแต่ว่าแหวก็ยังอยู่ สองโซนทุกคน มันก็หมดสองโซน มันบ่ถือทุกคนบ่เห็นหนห้อยเดี๋ยวนี้
ไปแค่ไหม
ห้อยเกงทุกคนเนาะโอ้ยคือแหวก็บ่ถือทุกคนเอ้ยเนาะ ห้อยลบไปลบมานะมื้อนี้ เนาะ
เอาเข้ามาพีดิจ้ะ
เหวก็คือโคนกูเถอะ
เอา
ยอมหมดส่งโซนแล้วทุกคน ก็ว่าหอมหมดโทษมาตะลองเห็นห้อยหมูนะเข้มเหวทุกคน เหวส่งบ่อนนะฮะนะหมูนะเฮาว่างกลางนะทุกคนบ่ถือทุกคนเนาะ โละคนเทิงผู้หมูนะก็แต่ยังมีอยู่เหวทั้งเทิงบ่ทันได้ยอมทุกคน หมูโทนทุกคนนะ มาหอดห้อยเห็นเมื่อคืนนี้ทุกคน กับดักอยู่โละหองนี่ทุกคน ต่อหน้านี่โซนต่อหน้านี่ทุกคน นะห้อยมันนะยาวคนลอดอยู่หมูรุ่นนี้นะทุกคนห้อยยาวทุกคนห้อยน้อยห้อยยาว
ผ่านนี้เอามาแต่นี้นะ
นำทางนี่แล้วก็ลงนี่ทุกคน ลงไปเชิงนี่เชิงเหวนี่ทุกคนนะ ลงไปยามเบื้องบนนี่ทุกคนว่ามันสีถือหรือบ่นี่นะ โอ้ตัวหลุดเลยทุกคนเนาะ
มันหลุดสลับเพลงเอวพอดีเนาะ
เนาะโอ้
มาแล้ว
บอกโททุกคนเอ้ยลูด มันเป็นแล้วก็เหวนี่
โอ้โหเนาะ
เนาะ หลังเก้านี่
เจ้าบ่รู้
โอ้หลังเก้านี่เลย
ตัวนี้เราไปคูเลยนะพ่อนโป๊ะตัวนั้นนี้ บอกเฮลสีแต่นี้
โอ้ เลือดจึงเป็นอย่างนี้ก็
โอ้หมูง่ายนะ
โอ้หลุดอีกแล้วทุกคนเออเนาะ หลังเก้านี่ทุกคนเออ ขั้นอ่อนทุกคนเออ
ยักษ์นี่ท่านเลย
บ่ได้ดอกบ่หานมาเป็นขั้นเป็นอีกจ้ะ
ท่านอ่อน
ขั้นอ่อน โอ้
ความยาว
ยทุกคนเออ บักโททุกคนเอ้ยห้อยสมห้อยงูทุกคน
ตีชี้มันนี้เนาะ ปัดไปในนี้เลย
เหวบ่เป็นเฮอทุกคนเนาะ
โอ้โหความ
เนาะมันเย็บมันอยู่บ่จะเขิงครับทุกคนเนาะตะโลดนี่เนาะ ตะโลดแล้วก็ ยักเนาะยักบ่ทันบงนี้
ท่านหัวจะอ่อนแน่เลย
ขั้นเหวบ่เข่งนี่มันแบบลูดปุ๊ดไปเลยทุกคนนะ
โยมโยม
เนาะบ่ตองนี่ยังฮูดอยู่นะแต่ว่าหมูน่ะบ่เห็นเลยทุกคนนะ เหลนลงไปโกนหงนี่เนาะ บ่โทษยังสำรวจอยู่เนาะ
ต่ำไหม
เหลนลงไปทุกคนเนาะเหลนลงไป
แต่แบบหลุดปุ๊ดดองปุ๊ดพี่สักตุ๊บเลยเนี่ย
โอ้หุ่นเลย
สะพุมอดพี่นี่พัด
โอ้
หมูจักมันน้อยยังไงใช่ไหมดองแต่คือมอดพี่มันลีเหวนั่นแหละ
โยดีดี
โดดปุ๊ดแล้วสัตว์กินมาพี่เลย
ล้มเหลวแล้วทุกคนเหวค่อย
หลังเตอร์ดิ
ขันอ่อนคนเอ้ยฮะนะลูดมันนั่นก็มันหละกูไม้ก็ยังยั่งอยู่นะทุกคน ลูดมือก้นนะนี่นะปัดมือนี้พอลูดอีแล้วทุกคนเอาหลางเก้าทุกคน บ่ได้ดอกบ่เป็นขั้นมันทุกคนเอาขั้นอ่อน
มันหนังนี่มันค่อยหนัง
กลางไว้ทุกคนนะ บ่ท่านได้เป็นขั้นจะขั้นอ่อนทุกคนโอ้ยพลาดอีแล้วทุกคนนะ
เอาเลยขึ้นมาแล้ว
กับดักทำงานนี่แต่พลาดทุกคนเอ้ยที่ได้เด้
มืด
บอกเวอร์แม่มันน้อยทุกคนนะ โอ้ยเด้ สำลูนี่นะเลนมัน
ไป ก็ยุ่งพอดียันหุ่นชูได้
ไปเร็วท่อน
สองมุมเอาเนาะบอกเลยก่อนเนาะ
ดองมันนี่ โอ้กระโดดสิเนาะ
บักร้อยโลเลยสามีเนี่ยตัวละโลเพื่อนเลยนะ
เล็บน้อยมันเนาะ
ตีนทางหน้ามันนี่เนาะ สี่ไป
โอ้ยเล็บน้อยทุกคนนะอันนี้เล็บย่อยมันนะ
มันห้อมไปพุ่นเนาะ
โด่งผู้โตผู้คนนะ
ตีนซะไป มันคือเม็ดรอดอันปุ้นไปมันเนาะ บนอะไปเบิกสุดเลย
สิได้เด้ทุกคนเอ้ย เจ็บใจแล้วทุกคนเอ้ยเหวขั้นอ่อนทุกคนเอ้ยยังบ่ได้เป็นทุกคนบ่มีเวลาเป็น
ขั้นโม
ก็สิมาเป็นขั้นมันเพราะว่า อยู่ในนี้นะส่งเธอถือแล้วหมูนะบ่ได้จักโตทุกคนนะหาก้อนนี้ก็คือโทนทุกคนนะ
มันน่าจะยักมีหึนเนาะ มันหนักนะนี่ ยักปั๊บเลยขึ้นแล้วมันมีงอนี่หึนแล้วมันสลิดปุ๊บไปเลยเบิ่งสำนี้
ก็บ่ได้ทุกคนนะ เสียดายเด้เนาะ
คันขาดได้หอม
นะจะบ่โทนห้ามก็บ่ได้นี่นะหมูนี่นะ
โอ้โหพลิกซ้ายพลิกขวาก็ไม่ได้ใช่ไหม
คนลึกเลยต้องเหยอะเจอ เลย
หมูวะ
ลูดอีแล้วเหรอนี่ทุกคนเนาะห้อยมันนะ เนาะห้อยหย่อนฟงฟอย เฮ้ย เนาะโอ้ยขันเหวโอนนี่นะ เนาะ เย็บนี่โลดทุกคนเนาะห้อยมัน เนาะห้อยมันนะ เย็บปั๊บเสริงมาเสริงทุกคนเอ้ย เนาะหุ่มเหวกัน เนาะห้อยมัน เนาะ หลุมลงมานี่ ขันเหวอ่อนทุกคนเอ้ยเป็นขันเหวก็ เจ็บใจสองครั้งทุกคนเอ้ย ส่งโตทุกคนลูดไปจนหมดมันเหวอ่อนคือว่าเลยทุกคนคันมันแห้งโยม ได้มาเป็นขั้นแล้วมันนี่สิทุกคนโอ้ยสิดอยดิ มีแต่ห้อยหมูมันบดเย็บบดบ่ยักบ่เอ้ยทุกคน เห็นแต่หนแข็งมันบ่อยู่ สายเหวหนบ่กำทุกคนเอ้ย อ๋อตอนนั้นนี่ก็ห้อยมันนะ หลุมลงมานี่ เนาะทุกคนลงมานี่นะ เนาะ หลุมลงมานี่ห้อยมันนะทุกคน หมดไปแล้ว3โซนคนเอ้ย ถืออยู่2ตัวทุกคนแต่ว่าบ่ได้จักตัวทุกคนลูด มันโมงมันขั้นมันอ่อนโมงมันบ่กำทุกคน ก็สิได้มาเป็นขั้นมันเลยบ่นี้ทุกคนเอ้ยมัน พลาดหลายแล้วทุกคนนะ เนี่ยนะโอ้ยได้2ตัวแล้วมื้อนี้ทุกคน ก็ยังโซนเดียวนะทุกคนเหี่ยวนะ หมดไปแล้ว3โซนละ โอ้ย ทีมงานพาทีมงานมายามผมบ่ได้ทุกคนมื้อนี้นะ นั่นโอ้ยบ่โทษห้าม ก็จะมีจะได้หมูนะทุกคนมันแม้มันน้อยทุกคนเอ้ยสิได้ ยามโซนสุดท้ายวันนี้ทุกคน หมูทื่อนี่ก็แล้วทุกคนเอามานี่หมด โอ้ทุกคนโอ้ยเนาะ เนาะ หลูมันไปนี่ทุกคนเนาะเหวอยู่เตอร์นี่ แล้วนี่ผมบริเฮ็ดทุกคนเอ้ยเนาะ เนาะข้างกูไหมบริเฮ็ด ขั้นมันก็ตัดอีงไว้แล้วนะ เปิดบทถ้าได้เฮ็ดทุกคนนะผมมาก้อนหมูนะ สักขั้นไว้นี่หมอยังสิเฮ็ดผมบ่ได้เฮ็ดมื้อนั้นนะ ขำก้อนทุกคนนะ มันมายอมมื้อนี้สิปอทุกคนเนาะ แต่เป๊ะอยู่ห่วยมันนะ เนาะ โอ้โห เนาะ หลูมันนี่ โอ้ เนาะดูดมันทุกคนนะ ดูดมันตัวฟัก โอ้ยเฮ็ดเหวบ่ทันหมูทุกคนนะ ฮะผมลงมานี่ หมูโสงดูทุกคน เนาะ หลูลงมานี่ โซนสุดท้ายทุกคน แบ่งกันคนเฮอบ่หำก็บ่ทอนยามขึ้นไปทางปลายห้องคน คอยสิขึ้นยามพี่ละขึ้นลาดกันเทิงดานทุกคนเพราะว่า มันน่านโททุกคน เมยเลย บ่ถือทุกคนเอ้ยห้อยหมูน่ะบ่อึดแต่มันบ่ถือทุกคนถือก็บ่อยู่ทุกคนโศกโตถือมื้อนี้นี่ บ่ได้จักโตทุกคน มื้อหน้าสิได้มาเป็นขั้นเหวทุกคนเอ้ย มันพลาดหลายทุกคน มันได้ส่วนน้อยพลาดไปหลายทุกคน จะหมดเลยยังเหวช่องสำรางทุกคนนะ หมานี่แล้วทุกคนเอ้ยหมานี่แล้ว ในที่สุดก็หมาทุกคน หลางที่สามทุกคนจะได้ถึงจะน้อยก็ภูมิใจทุกคนเอ้ยตัวใหญ่พอได้ตัวน้อยทุกคนเอ้ย โอ้ย ดีใจดีใจดีใจขนาดทุกคนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอิญเอาเขาผ่านหำกับ บ่โทษนะคน โหแบ่งกันยามแล้วค่อยพอมายามนี่บัทึอยู่นี่ทุกคนเออหลังชุดท้ายทุกคนเอ้ยหลังชุดท้ายบัทึ นี่ทุกคน ตีนดำปลุดทุกคนเอ้ยเนาะ เนาะตีนดำปลุด เมื่อเขาเอ็นมาตีนไม่ก็ได้
ย้ำย้ำย้ำอีกเลยโอเคใช่ไหมใช่ไหม
เอาซ้ำนั้นแหละ
มาตีนทุกคนเอ้ย
เห็ดแล้วทุกคน
มานี่แล้วในสุดก็
เบิ่งในก็หนมันนั่น เออเบิ่งแต่หนกับตีนทุกคนเลยนี่ โอ้ตัวหนคูนมาสิกระนึงกระนึงอยู่เลยเนาะ โอ
ไป้หามแล
นายพรานเพิ่น้กำลังมัดตีนทุกคน
ว โอ้มาหามบ้านสุดท้ายเนาะมาหมานตัวบ้านสุดท้าย
มันบ้านสุดท้ายเลยนี่
แล้วก็นี่ถือหมูลูดหลางนี้นี่บ่นี้เนี่ย
โอ้
บ่ลูดบ่นี้ทุกคนนะ
แม่นเลยหลังนี้นะเนาะได้ตัดอ้อได้ตัดไม้อ้อแล้ว
เออตัดไม้นี่อ้อเลย
เออ
แม่นสิบักใหญ่เลยเด้นี่
เนาะฝนตกอีกแล้ว
โอ้ฝนตกแห้งเลยนี่
บ่ได้ล่มได้
ฝน
ฮะ นี่
บ่สิบ่ได้ทุกคนเอ้ยมาหลังสุดท้ายบ่ขนงขนงทุกคนเอ้ยโอ้ขาดได้
ล่างพวกนี้
บ่รูปเจอทีมงานพาทีมงานมาทุกคนเอ้ย มาตีแล้วทุกคน
ฝันแต่เมื่อคืนนี้นะ
นะทุกคนมาตีแล้วเรียบร้อยทุกคน
บักแข็งรีบนี่เลยพันโอ้ตัวตามตัวยาแต่ได้
ตัวเก่ง
ตัวเก่งบักแข็งรีบทุกคนเลย
อ่ะทุกคน
นะลงอยู่พี่ในพานได้
มาวันนี้ก็มาตีแล้วก็ใช่บ่ทนก็บ่ห่ำสิพากันหามไปทุกคนหามมือแข็มพอแล้ว โอ้ยอย่าหายแต่ไม่ได้ตัวใหญ่เขาบ่ทนหามนั่นเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
ตัวใหญ่เพิ่นลูดไปทุกคนโอ้เสียใจเด้ทุกคนนะ
บัก100 โลเนาะ
ได้ตัวน้อยทุกคนนะ แค่นั้นจะโยเกือบ100 โลพอแล้วตัวนั้นทุกคนนะ ตัวน้อยทุกคนนะ
เรื่องหัก
บ่ทนกับบ่หามเพิ่นกำลังหามทุกคนนะ
ไปหามอีกแล้วเท่านั้นแหละฝ่ายใหญ่เนาะ
เสียดายแต่บ่ได้ตัวใหญ่เขาหามมาแล้ว
โอ้บัก100 โลนะ
ตัวน้อยทุกคนนะ ประมาณ20 ปลาย 30 โลนี่ทุกคนนะ
หลายๆคน30 โลได้
ตัวน้อยก็ยาวมันทุกคนนะหนึ่งเลยก็หมานแล้วดีใจอยู่ทุกคนนะพอสิบ่ได้แล้วมื้อนี้นะ
เก็บที่ได้พันเนาะตัวน้อยกันเนาะ
เก็บที่แต่พานนะได้ดูแต่ว่าตัวใหญ่ได้ เป็นมาทนทุกคน หามเป็นมาทนเพิ่น หามมาผู้นี่โอ้เหมยทุกคนเอ้ย
ปั่นดีแล้วได้ห้ามไม่ผ่านเนาะ
โอ้ยฝันดีเมื่อคืนนี้
บ่เฮาก็ฝันมาไฟไหม้ บ่อนอู้โน่นซ้ำไปเลย
ยังได้ตดโสดจี้ผมเนาะ
แขนอู้อยู่นั่น ฝันไปแน่นะกระเต
มาแล้วทุกคนเอ้ย
หมดยอดเลยคนเลย
เฮาสิ หามลงไปแล้วก็เสือรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน เพราะว่า ขี่รถขึ้นมาทุกคนมื้อนี้นะ มันยางคืนนี้ก็ยางโอ้ทนจุดจะหมดคืนคนเอ้ยเหมยพี่เลี้ยวขวา
ยังมียอดเนาะเหมยนอนบ้านหางคืนนี้ปู
โอ้ยางจะมีโหด เวนอนบ้านหางคืนนี้นะ
ยานเนี่ยเลยทางเหมยเนี่ยเลย
ฝันดีทุกคนนะก็เลย พยายามแหวทุกคนนะ
นั่งค่อยเจอไล่นั่งเห็นไล่ เขาตีไม่ได้เห็นมันค่อย
โอ้โห แต่ใครเดี๋ยวมันเป็นวิทุ มันเป็นวิทุแล้วมันหมอไปย่างหนึ่ง ใช่ดิ
ใช่ใช่เนาะ
อ่ะ มาก็ปะไว้นี่ทุกคนปะไว้นี่แล้วก็ขึ้นไปเอามอเตอร์ไซค์ทุกคนเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
อย่ามาปะไว้ซื้อเลยพัด
มือเสาร์นี้ทุกคน
บ่แต่ตามันเป็นเรื่องเคยตาขึ้น
ฮะ นะทุกคน
มันก็เด้งกระลาดแล้วก็ไกวร้อนๆนี่คือมันจะไปนี่ให้ลุกลิกลุกลิกลิก
เออแน่นอนเหมือน เขาว่า เขาพี่โต๊ะจะมาฟาดลงมาสาตากลางคืนนี่เนาะ คือมาเจอมัน
หอนมอเตอร์ไซค์เลยทุกคนนะ สิได้เจอมอเตอร์ไซค์นี่บ่นี่ ถ่ายเห็นคักบ่ได้ทุกคนเอ้ยยันสองบินคนนะ เห็นพอสำนี้นะคนนะ
ตรงนี้มีปัญหาอะไร
สองกำลังมีปัญหาทุกคนเอ้ย เสือรถบ่ทอนไปแล้วทุกคนนะ เสือรถบ่ทอนไปแล้ว เอาลงมาหดแคมแล้วทุกคนนะก็สีผ้ากัน
ไปที่โก้
จี้มันทุกคนพอดีง่ายด้วยทุกคนนะ พอดีแซ่บทุกคนนะ เยอะเข้าแล้ว
รอบบ่าย
รอบบ่ายแล้ว
กาซีเฮ้ยเห็นคักบ่ได้
บ่ทอนกับเสาเอกำลังจี้ทุกคนนะ
ไปใจมาทอดนะไป
บ่ทอนเพิ่นกำลังโคทุกคน
ตัวน้อยพอดแล้วเดี๋ยวพลาดนะมาทอดให้พอดีอยู่นี่นะ
เว้าสิเกิบโซ่ยเลยมันทุกคนนะพยายามล้างเลิกก็รูดล้างเลิกก็รูดบัดล้างสุดท้ายพอได้ทุกคนนะ ก็
หลังสุดท้ายเนาะ
หมานอยู่ทุกคนนะ
นางบังเอาเนาะ
มาเนาะ
โกยโกย
เราไปเดินนะ
ย้ายบ่อนจี้ทุกคนเอ้ยฝนตกอยู่ตะโนะผู้พัดย้ายเข้ามาเนอะผู้นี้บังหมไหมไผ่นี่เขาได้
เดี๋ยวสั้นขึ้นนั่งหนัง
อยู่ตะโนะฝนตกแห้ง
แม่โป๊เองนะ
บอทอดโอเคโป๊ะเฮีย
มาโทรแก้โทรคนก็หาเอาได้หมดนึงนะ
ตัวโถรอพลาดอยู่เนอะ เข้าไปเอามาโทษนึงเฮ้ยครับ ผมเข้าใจแล้วนี่
แล้วก็
บ่ทอนเพิ่นจัดการขูดหนคนนะ ขูดคักเด้อบ่ทอนเด้อ
ฮะ
ขูดคักเด้อ
บ่คักไปเลยก็ได้พยายามข่มจังหน่อย
พูดไปพูดมาพนังอ้อน้ำแล้วเนาะ
<laughs>
แก้แล้วเฮ้ย
เสียดายจะเติมมันน้อยเนาะ
เออถ้าจู้เลยได้เป็นพายพันนายแล้วกันซะเลย เดือดปวด
ไปที่นั่นเฮ้ยหมอคำนะลีตอลีเตนเลย
เดี๋ยวซัดทำไมเฮ้ยสิเนาะ
กับบันดองเนาะ
เดี๋ยวก็เนาะคันหนึ่งเนาะ
เลยเนาะ ว่าที่โหแห้งถึง
กูตรงนี้ยัง
เจอเอฟซีจะประมูลใส่อีแล้ว
คือดินเถอะ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่คันนี้อยู่
ไปเลยเฮ้ย
อะไรวะ
ตัดออกที่แม่โป้
เขาไม่ได้เว้าเด้อแต่เฮาเขาเว้าเจ้าของเขาบ่อมซิมอนพุ่นเลยอะไรซิมอนซิโน้ยบ่ห้ำพุ่นเลย
กำลังป้าทุกคนแต่ว่าบ่ทันได้ย้ำไปเฮ็ดฮีดคองก่อนทุกคนฮีดดงคองป้าก่อน เจ้าดงเจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าเขาหาบกำหามบ่ได้ละได้ไล่ได้เอามาเฮินแล้วได้เห็นได้ เออมาหามมาหามเอาได้ฮีดเก่าของหลังได้นี่ได้ เฮอโชคเฮอหมานตัวหน้าเฮอได้ตัวใหญ่ๆได้ บ่เฮอขี้แหงแค่เฮอแม่เฮอหมานบัดนี้ แล้วเลยคน เป็นความเสือ เป็นความเสือของตะพานคนความเสือของคนเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดคน
จิบข้าวหนาวมาให้เด้อเต็มน้อยนะ
มาเลยมาเลย หิวแล้วหิวแล้ว
สวยจูทุกคนมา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  กี่ข้าวหน่อยเด้อทุกคนเด้อ
สองอันได้บอลลูนเนาะ แต่จังติดเบิ่งสิ่งพระเจ้า
นี่พาน
เยอะไหม
ทำนี้กินได้หรอวะ
อุ้ยคักๆแล้วเนาะ
ปอ
ซ้ำสิกินก็เขา
สวย
ติ๊บเนื้อตัวนึงอยู่แต่พวก ติ๊บเป้าตัวนึงอยู่เนื้อ
คือดินก็
เชื่อให้ร้าน
โอ้ยปิดเสียง
แซ่บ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 
หรือนี่ก็หมายดีปลานะ
อะไรนะเฮ้ยพอ
เอาลองดูนะ
มีได้
โอ้ทอดนี่เนาะ มีเบาไปเลย
ทางเลิกกับมี่เหรอ
การ
ตักมึงดู ตักมึงดู
เยอะว่ะ
มาสิสู้รถบนจะบ้าทุกคนเลย นี่
ทอนเพิ่มเลิศนะ สีจืดจางเพราะเนาะตึ้ม
กินเลย
เล็ก
โชคเล็ก
มาทำติดมือมารีบน้ำหามเนาะ
มาดูนะ
เนาะ
กินมา
ป้ายเนาะ
ลายโลนึง
1 โลอยู่นี่โล 1โล2โล2โล2กับครึ่ง
เคย
ได้สองสั้น
เรียกว่าปลายมัน
อ่ะทุกคน หลังจากเขากินแล้วแล้วก็สิได้ปั่นกันทุกคนปั่นเท่าทีมงานบ่อโทนกับผ่านหำทุกคน ปั่นเท่ากับเฟืองนึงคนเพราะมันบ่ใหญ่ทุกคนแค่นว่าสิเฮอขานึงพอมันน้อยทุกคนก็เลยเฮอกับเฟืองนึงซะสองขากับกระดูกข้าง กระดูกสันหลังมันได้ทุกคนคนละกับเฟืองเลยเพราะว่ามันบ่หลายทุกคน พอหำเพิ่นยังฟักอยู่คน
ตอนนั้นเราแต่ผ่านเนาะ มีท้องเขามาทอดธรรมจักร
ปั่นเดียวหรือโหมันเหรอ
มีใครไม่เจอทุกอย่างจำ
โอ้แม่นเมื่อตู้น้ำอิ่มจักนี่นะ
เมื่อกินชุ่มตะหื่น
เมื่อกินชุบหูมัน
อ่ะทุกคน ซุมเฮาก็ได้แบ่งปันกันแล้วทุกคนก็ เฮอสาวท้องเอาเมื่อค่อยไปได้เมื่อเพราะว่าค่อยจะขึ้นไปหนังห้างทุกคนนะเพราะว่า บ่ห้ามเพิ่นขึ้นไปหนังคืนนี่ก็มันบ่เข้าทุกคนแต่คืนว่านนี่นะเฮา มื้อแลงค่อยสิขึ้นไปมื้อแลงกับบ่ห้ามได้ ขึ้นไปหนังห้างคนละด้านทุกคน ก็ศีลก็ฟ้าน้ำสะท้องเมื่อเขาบ่ห้ามเขาบ่ทอนก็เขาบ่ทอนเจ้าแอก็ยังบ่ได้เมื่อบ่ห้ามก็บ่ได้เมื่อทุกคนเด้อยังอยู่บนเก้านี่แหละ สิขึ้นไปพู้นแหละมื้อแลงนะขึ้นไปหนังห้างฝึกสวนมันทุกคนเด้อ ยังปลูกฟดทุกคนเด้อ ความเสือ ปลูกฟดบ่นี้นะ
มันคือเข้ามาเลย
ลุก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 อย่าต่อยแต่เก้าอย่าเอาแต่เดียวเลยนี่เฮ้อแต่มือมาเทน จนน้องเอามันเยอะกูนี่ได้โคได้เมมันโชคขมอน
มีตัวลูลา หน้าได้ปูได้หยามันนะ
นี่แต่ตัวน้อยคือเรา
น้อยโคตรเลย
โชคขมอน คือการปลูกฟดทุกคนเป็นความเสืออีกอย่างหนึ่งคนนะ
นะ
ปู่ย่าตานายพาเฮ็ดมาคือว่านั่นแหละทุกคนเออกล เป็นวิชากลทุกคนเออ ปลูกคือมันมานต่อไปทุกคนอ่ะทุกคนมาสรุปวิดีโอนี้ก็มีพละทุกคนเออพยายามเฮว ผมทีมงานก็ได้เก่งน้อยตัวนึงทุกคนเออ ก็มาเอ็กโคเอ็ดเพิกปั่นเดียวแล้วแล้วก็เฮอสะท้องเอาเมื่อทุกคน ก็ขอบมุกขอบใจ FC และพ่อแม่พี่น้องที่ตามรับชมแต่ต้นจนจบ วิดีโอหน้าพอกัน สบายดี